อันนี้ก็คือว่าตรงหัวมุมนี้นะคะ นี่มาดูนี่ดูใกล้ๆนี้ อันนี้คือห่วงที่สำหรับยกไว้มัดคือห่วงเส้นตัวมัดนะ ตรงปลายของเชือกอะเราจะไปมัดกับไอ้นี้ตะปูตะขอหรืออะไรหน้าป้ายซึ่งตะปูอาจจะทำไว้ตรงช่วงนี้ก็ได้มาอีกข้างหนึ่งนะคะข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันนี่ มาดูใกล้ๆนะอันนี้ก็คือห่วงเหมือนกันนะคะห่วงข้างเนี้ยยกไว้มัดข้างเดียว ไปมัดกับตะปูตะขอ ตรงกลาง ตอนติดตั้งนะคะ จับตรงกลางเนี่ยสองห่วงเนี้ย สองห่วงเนี้ยเขาจะมาชนกันแล้วให้เขาเกยนิดนึง ลักษณะเปิดนะแอนแอนเปิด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  เปิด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  อันนี้คือเปิดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดนะอันนี้ข้างปิดก็ปิด ปกติเราจะเดินไปปิดด้วยตรงนู้นเองแต่อันนี้ทำเชือก ไว้ให้ปิดด้วยเลยปิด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 ก็ซ้อมไปซ้อมมานะคะกี่รอบก็ได้ นี่นะก็เหมือนกันชักลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ปึ๊บสนุกสนานเลยฉัน